คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส เราจะมากันที่สายที่สี่ครับคุณต้องข้าวมันไก่ คุณต้องมาพร้อมกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นมาสดๆร้อนๆครับที่คุณต้องได้พบเจอมาตอนขับรถเหตุการณ์แปลกๆเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่มาถ่ายรายการห้องผีเฮี้ยนกับ The Ghost Radio ของเราเมื่อประมาณสักต้นเดือนที่ผ่านมาครับมาพร้อมกับเรื่องเห็นเหมือนกันมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กันเลยครับสวัสดีครับคุณต้อง
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ไม่อยากเรียกชื่อข้าวมันไก่ พูดแล้วหิว
<laughs> ครับ
จนถึงวันนี้นะก็ยัง
ฮะ
ไม่ได้กินข้าวมันไก่สักทีนะ
ไม่ได้ชิม
นะเวลาเรามันไม่ตรงกันสักที
<laughs> ครับพี่แจ๊คครับ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เอ อนะฮะคุณต้อง
ครับ
เรื่องที่จะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวนะมันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่มาถ่ายรายการห้องผีเฮี้ยนน่ะเหรอ
หลังจากที่ถ่ายไปวันหนึ่งพี่
ที่มาเจอกับวีวีแล้วก็
พี่พี่พี่บอย
คุณบอยฉีดปลวกกันนะ
อ่าครับ
เอ้ยไหนเล่าให้ฟังหน่อยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องเห็นเหมือนกันที่ว่าเนี้ย
ได้ครับพี่แจ๊คครับ
ครับ
ก็สวัสดีแฟนรายการ The Ghost Radio ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีทีมงานด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เล่าเลยนะครับพี่แจ๊คครับ
ได้เลยครับ
คืออย่างนี้พี่แจ๊คเอ่อด้วยความที่ผมเนี่ย เอ่อขายขายขายข้าวมันไก่ก็คือขายของนะพี่แจ๊ค
อืม
ทีเนี้ยไอคิวที่จะต้องไปถ่ายรายการห้องผีเฮียนนะครับพี่
ครับ
มันผมจำไม่ผิดว่าจะเป็นวันศุกร์ที่แปดที่เพิ่งผ่านมาแปดเมื่อต้นเดือน
อืม ครับ
ครับทีเนี้ย แฟนของผมเนี่ยฮะ ก็ <coughs> คือภรรยาที่อยู่ด้วยกันทุกวันเนี้ย เขามีลูกคนโตอยู่คนหนึ่ง ลูกคนนี้ครับอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว
อืม
อ่าผมเนี่ยก็เลยเห็นว่าวันที่เราถ่ายรายการเนี่ย แล้วก็เช้าอีกวันเนี่ย
อืม
เราเนี่ยก็เดินทางไปรับลูกมาอยู่ที่ที่บ้านที่นนท์นี่ไหมเพราะว่าอ่าลูกเขาปิดเทอม
ครับ
นะครับอ่าเพราะว่าผมไม่อยากปิดร้านแบบเดี๋ยวมาขายแล้วเดี๋ยวก็ปิดอะไรเงี้ยพี่แจ็ค
อืม
อ่าก็เลยกะว่าหยุดสองวันไปเลยพี่
ครับ
ทีนี้ก็มีการตกลงกันว่าเดี๋ยวประมาณสักตีสามตีสี่ของเช้าวันที่เก้าเนี่ย
อืม
เราจะเดินทางกันไป
ครับ
สุดท้ายพี่แจ็ค <coughs> กลางคืนนะฮะ ก็คุยสรุปกันไปอีกแบบหนึ่งว่าอ่ะงั้นไม่ไปแล้วดีกว่า
อืม
เดี๋ยวขายของไปก่อนเดี๋ยวช่วงสักกลางเดือนค่อยไป
ครับ
อ่า เสร็จปุ๊บตื่นมาตอนเช้าพี่ ไม่รู้ผมอารมณ์ไหนเหมือนกันนะ ประมาณสักสิบเอ็ดโมงผมบอกแฟนผมว่า
อืม
เดี๋ยวไปรับลูกไม่ต้องไม่ต้องขายของละไปรับเลยแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปเนี่ย
อืม
แล้วเดี๋ยวเรากลับเย็นนี้เลย
ครับ
ครับซึ่งระยะทางพี่แจ๊คระยะทางจากนนท์เนี่ยไปถึงบ้านต้องบอกก่อนแฟนผมเนี่ยบ้านแฟนเนี่ยอยู่อำเภอตาพระยามันไกลมากพี่แจ๊ค
ครับ
มันใช้เวลาขับรถประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
อืม
นะครับ เราก็เดินทางกันไปพี่ออกจากบ้านที่นนท์เนี่ยประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆเกือบเกือบเที่ยงนะพี่นะ
อืม
ไปถึงบ้านที่สระแก้วประมาณห้าโมงกว่าๆละ
ครับ
ครับห้าโมงครึ่งประมาณเนี้ยพี่
อืม
ทีเนี้ยคุณพ่อตาแม่ยายเนี่ยครับเขาก็เหมือนกับว่าเอ้ยเดี๋ยวกินข้าวเย็นด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งกลับ
ครับ
อ่ะเราก็ ด้วยความที่คือตัวผมอะพี่ เราเราเราโหนขับรถมาสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยเราต้องเดินทางกลับอีกสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยผมอะไม่อยากที่จะ กลับดึกมากนัก
อืม
เออก็เลยบอกแฟนว่าเออเดี๋ยวรีบกินรีบกลับแล้วกัน
ครับ
อ่าเรื่องมันเริ่มเกิดขึ้นตอนตอนตอนนี้เลยพี่แจ็ค
อ่า
ระหว่างที่เรากำลังจะกินข้าวเนี่ยครับแฟนผมอะเขามาพูดเหมือนกับมากล่อมผมว่าเออหรือเราจะนอนที่บ้านดี
อืม
อ่ายังไม่ต้องกลับไหมพรุ่งอ่าพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับหรือช่วงเช้ามืดค่อยออกเดินทางก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าผมเองเนี่ยไม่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 ยอมผมบอกว่า ไม่ได้ผมจะกลับ
อืม
อ่ะพี่แจ็คพอพูดว่าคำว่าจะกลับเนี่ยพี่ ไฟดับ
อืม
ไฟที่บ้านดับพี่แจ็ค
ครับ
ดับปุ๊บเลยนะ
อืม
แล้วสักประมาณสักห้าวินาทีเนี่ยมันก็ติดปุ๊บขึ้นมาใหม่
ครับ
อ่าพ่อตาผมเขาก็พูดขึ้นมาว่าเอ้ยไฟมันเป็นอะไรปกติไม่เคยเป็นไม่เคยดับ
อืม
อ่าก็ไม่มีอะไรเราก็นั่งกินข้าวกันต่อไปพี่แจ็ค สักพักก็คุยกันไปคุยกันมา แฟนเขาก็พูดขึ้นมาอีกว่าค้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเหนื่อยหรือเปล่าแล้วก็อ๋อไม่ไม่อ่ะกลับเถอะกลับกลับตกลงว่าก็จะกลับก็คือต้องกลับไปแหละ
ครับ
พรุ่งนี้ไม่อยากหยุดร้าน พี่แจ็คไฟดับอีกรอบหนึ่ง
อืม
แปลกแปลกนะ
อืม
ซึ่งมันดับจังหวะที่เราตัดสินใจว่าจะไม่กลับพี่แต่รอบ
จังหวะมันพอดี
ใช่จังหวะมันพอดีกันมากๆเลยแล้วจังหวะดับรอบนี้มันดับยาวเลยพี่ดับประมาณห้านาทีดับไปเลยนะ
อ่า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  ครับ
แล้วก็ติดขึ้นมา
อืม
อ่ะพ่อตาผมเขาก็เห็นอะไรเขาก็อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็กินอิ่มแล้วก็กลับก็ขับกันดีๆค่อยๆไปอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า เราก็เลยอ่า ทานข้าวอะไรจนเสร็จพี่แจ็ค ก็กลับออกมาจากตาพระยาเนี่ยประมาณสักสองทุ่มนิดๆสองทุ่มสิบห้าประมาณนี้พี่แจ็ค
อืม ครับ
ก็เดินทางขับกันออกมาระหว่างทางก็แน่นอนพี่มันก็มืด บวกกับช่วงเวลาเนี้ยช่วงเนี้ยพี่อ่าทางเส้นเส้นที่จะกลับมาเนี่ยครับมันมีบางช่วงที่ทำถนน
ครับ
อ่าทางว่าจะไม่ดีเราก็จะขับตกหลุมมั่งอะไรมาเรื่อยพี่แจ็ค แต่มันแปลกอย่างหนึ่งปกติแล้วเนี่ย ลูกผมนะพี่คือผมเอาลูกไปหมดเลยนะผมมีผมมีภรรยาลูกคนอ่าลูกคนลูกคนโตของผมเองแล้วก็ลูกคนเล็กแล้วก็ไปรับลูกคนโตของแฟนมาเนกอะไหม อ่าก็อยู่ในรถกันห้าคนพี่แจ็ค
ครับ อืม
ปกติเด็กๆจะหลับพี่ วันนี้ไม่มีใครหลับ
อ่า
มีแต่ไอตัวไอตัวกลางไอตัวโตของผมเนี่ยหลับ
ครับ
อ่าแต่เติ้ลเนี่ยหลับ ไอเจ้าตัวเล็กเนี่ยมานั่งอยู่ตรงกลางมานั่งเล่นกับผมอยู่กับแฟนเนี่ยตลอดเวลาเลยพี่ไม่ยอมหลับ
อ่า
ซึ่งแปลกผมก็พยายามขับให้ระวังที่สุดเพราะว่าเรามีเด็กๆใช่ไหมครับพี่แจ็ค
ครับ
อ่าพอผมมาถึงตรงนั้นเขาเรียกว่าแยกพนมทวน
อืมอืม
นะครับ แยกอำเภอพนมทวน อ่ ระหว่างที่ทางออกไฟแดงพอผมออกไฟแดงมาปุ๊บเนี่ยพี่แจ็คผมแซงแซงกระบะขึ้นมาคันหนึ่ง
ครับ
นะครับกลายเป็นว่าผมเนี่ยอยู่ข้างหน้าสุดเลยครับของถนน
อืม
อ่าด้านหน้าเนี่ยประมาณสักร้อยเมตรเลยร้อยสองร้อยเมตรผมเห็นละว่ามันเป็นทางเบี่ยง
ครับ
มันก็ทำถนนนะครับพี่มันทางเบี่ยง อ่าก่อนหน้าระหว่างเนี้ยมีมันมันมีไฟถนนพี่แจ็ค
อืม อืม
แต่หลังจากที่เป็นป้ายทางเบี่ยงเนี่ยมันมืด
ครับ
ตุ๊บไปเลย
ครับ
แต่ผมเห็นไฟท้ายของรถคันหนึ่งพี่วิ่งไปไกลข้างหน้า
อ๋อ
ผมเลยด้วยความที่เราไปบ่อยเราก็เลยจำได้ว่าอ่ะตรงนี้มันเป็นทางตรงๆยาวๆไม่เป็นไร
ครับ
นะครับผมก็เลยไม่ได้ชะลอความเร็วพี่แจ๊คก็เบี่ยงหลบเบี่ยงเบี่ยงขวานิดนึงแล้วก็ส่งคันเร่งต่อความเร็วก็อยู่ประมาณสักเก้าสิบเกือบเกือบร้อยนะครับพี่
อืมอืม
จังหวะนั้นนะพี่แจ๊ค มันมีหมาตัวหนึ่งพี่
ครับ
โผล่ขึ้นมากลางถนนเลยพี่แจ๊คเป็นหมาดำตัวใหญ่มาก
อืม อืม
แต่ที่ผมอึ้งเนี่ยพี่ หน้าของหมาเนี่ยมันไม่ใช่หน้าหมาเลยพี่แจ๊ค
อืม
มันเป็นหน้าผู้ชายคนหนึ่งพี่แจ๊ค
เฮ้ย
หันหน้ามาก็คือสบตากันเลยนะพี่เป็นผู้ชายผมยาวนะครับหน้าซูบๆยาวๆหน่อยผมคือจังหวะที่จะชนเนี่ย
อ่า อ่า
สายตาเขากับผมมัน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 มองกันโดยที่
อ่า
เหมือนจ้องหน้ากันเลยพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วผมก็จังหวะนั้นผมก็ชนตึ้งแต่ต้องบอกก่อนนะว่าหน้าผู้ชายคนนี้มันหันมาแบบลักษณะที่มองผมแบบ
อืม
ตั้งฉากมองเลยพี่
อ่าอ่า
ก่อนจะชนมันก็ชนนะมันก็ชนตึ้งเพราะว่าหลบไม่ทันพี่แจ๊คมันโผล่ขึ้นมาเฉย
ครับ
แฟนผมก็ร้องเฮ้ยจับมือผมพี่ต้อง เราก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยใจเย็นใจเย็นไปก่อนไปก่อน
อ่าอ่า อ่า
ผมไม่จอดนะพี่ผมก็ผมก็ชนตึ้งเลยชนกลางคันเลยพี่แจ๊ค
ครับ
จังหวะที่ชนเสร็จผมหันไปมองกระจกด้านหลัง กระบะที่ตามมานะครับ รถยนต์ที่กำลังจะแซงกระบะคันนี้ขึ้นมาอีกคันหนึ่ง
อืม
ก็ไม่มีปฏิกิริยาท่าทางจะหลบอะไรนะพี่
ครับ
อ่าเราก็ขับผมก็ขับมาจนกระทั่งมาถึงปั๊มปั๊มหนึ่งแล้วกันนะพี่ก่อนที่จะอ่า อ่าเลี้ยวเข้ามอเตอร์เวย์ก็คืออันนี้คือวิ่งมาถึงแปดริ้วละก็คือจะถึงทางมอเตอร์เวย์ละผมก็แวะดูรถซะหน่อยหนึ่งเพราะว่า อ่าว่ารถเป็นอะไรบ้างนะครับ
อืม
สรุปว่า ผมชนเข้ากลางลำจริงพี่แจ็คชนกลางทะเบียนเลยแล้วไปชนอยู่ที่เลขสี่พี่
ครับ ครับ อ่า
ผมถ่ายรูปให้วีวีดูด้วย
อ่าอ่า
เพราะว่าไอ้คืนคืนวันที่เก้าเนี่ยวันเสาร์เนี่ยพี่ผมก็เล่าไอ้เรื่องที่แล้วครับ อ่าเรื่องหลอนของพ่อค้าเนี่ย
อืม
กับพี่แจ็คด้วยที่ผมเล่าเร็วๆอันนั้นคือผมต้องยอมรับนะพี่แจ็คว่า
อืม
ผมยังตระหนกกับเรื่องนี้อยู่
อืม
ครับอ่าผมก็ลงไปดูรถพี่แจ็ค
ครับ
ลงไปดูรถเห็นละอ่าโอเครถเป็นอย่างนี้นะกันชนแตกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่ามันชนจริงๆถูกไหม
อ่าโอเค มันมันมีรอยชนพี่มีรอยชนแต่ไม่มีรอยเลือดอะไรเลย
เออเออเออ อืม
อันนี้ที่แปลก
ครับ
ครับ อ่ะผมก็ดูรถเสร็จก็เลย refresh ตัวเองก็คือเดินไปเดินไปล้างหน้า
อืม
นะครับพี่ ก็กลับมาขับรถตามปกติทีนี้แฟนผมนั่งเงียบเลย
อืม
เขาก็กอดลูกชายคนเล็กแล้วก็พยายามทำให้ลูกหลับ
ครับ
นะครับจนทั้งกลับมาถึงบ้าน ผมอ่ะ อ่า พอผมเล่าเรื่องกับพี่แจ็คเสร็จใช่ไหมครับลูกชายคนกลางผมมันยังไม่นอน
อืม อืม
อ่าผมก็มาแต่เติ้ลมาอาบน้ำมาลุกมาขึ้นนอน
ครับ
พี่รู้ไหมลูกผมมันพูดกับผมว่าอะไร
ว่า
พ่อครับพ่อครับ ตอนที่พ่อจอดปั๊มที่ไม่ได้เข้าเซเว่นน่ะ อ่าคือปกติผมจอดรถเนี่ยพี่แจ็ค
อืม
จะต้องจอดแล้วเข้าเซเว่นทุกครั้งเลย
ครับ
แต่ปั๊มเนี้ยมันไม่ใช่ปั๊มไม่ใช่ปั๊มอ่าปตทมันเป็นปั๊มอื่นมันไม่มีเซเว่นแล้วผมก็จอดแค่ดูรถไอ้รถปั๊มสุดท้ายเนี่ยพี่
อืมอืม
ลูกชายผมบอกว่าคุณพ่อครับ เติ้ลเห็นหมาตัวหนึ่งพ่อตัวใหญ่เท่าพ่อเลย
อ๋อ อ๋อ
พี่แจ็คผมตัวใหญ่มากนะผมเป็นคนรูปร่างอ้วนนะครับ
ครับ
แต่เติ้ลบอกว่าเห็นหมาหมาสีดำๆอ่ะตัวใหญ่เท่าพ่อเลยมันวิ่งเหมือนจะกัดพ่อเติ้ลตกใจหมดเลย
อ๋ออ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่ลูกคนกลางอ่ะเขาพูดนะครับพี่
ครับ อืม
เราก็อ่าไม่มีอะไรหรอกลูกไม่มีอะไรคงตาฝาดก็อาบน้ำพาเขาขึ้นนอนพี่แจ็ค
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่าก็ไม่มีอะไรก็ตื่นเช้ามาก็ทำทำกิจกรรมตัวเองตามปกติก็เตรียมของมาขายตอนเย็นอะไรเงี้ยพี่
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากที่ขายของเสร็จอีกวันหนึ่งนะพี่แจ็ค
ครับ
มันมีเรื่องที่ผมก็ไม่ไม่คิดว่าแฟนผมจะเห็นเหมือนกัน
อืม
คืออย่างนี้ฮะ พอเรากลับมาเจอกันที่บ้านช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยพี่นะ
ครับ
แฟนผมก็ก็เออพี่ต้องอันนี้เมย์ไม่อยากจะพูดเลย ว่าว่าเมื่อคืนเมย์เห็นอะไร
อืม
เมื่อคืนน่ะพี่ต้องหมาที่ชนน่ะ เมย์เห็นนะว่ามันเหมือนโดนโยนเข้ามาบนถนน
อืมเหมือนโดนโยนเข้ามา
แล้วหมา ใช่เหมือนโดนโยนเข้ามาพี่
อ่าอ่า
เออแล้วก็ รถก็ชนเลยแต่ก่อนจะชนน่ะพี่ต้องเมย์เห็นหน้าหมามันไม่ใช่หน้าหมามันเป็นหน้าคน
อ่า
ผมก็เฮ้ยเห็นเหรอ
มันก็ตรงกับเราเออ
ใช่พี่ใช่ซึ่งแฟนผมเขาบอกว่าเขาจ้องหน้าเนี่ยสายตาประสบกันเหมือนที่ผมเล่าให้พี่แจ็คฟังเลยเขาก็เห็นเหมือนกันทุกอย่างเลยพี่แจ็ค
ครับ อืม
ทีเนี้ย เมื่อตอนเย็นของของวันวันวันเนี้ยฮะที่เจอกันตอนคืนคืนเนี่ยที่พูดกันว่าแฟนก็เห็นนะครับ
ครับ
อ่าที่ปั๊มเนี่ยอ่าที่ปั๊มของแฟนนะฮะที่ร้านของแฟนเนี่ย
อืม
อ่าเขาจะมี car care พี่แจ็ค
ครับ
วันเนี้ยเจ้าของปั๊มเนี่ยเขาเห็นรถปุ๊บเขาเดินออกมาเลย
อืม
นะครับเจ้าของปั๊มเขาชื่อพี่ธเนศ นะครับเขาออกมาปุ๊บเขาเห็นรถปุ๊บเขาบอกว่าเม
อืม
เมรู้ไหมเนี่ยเขาจงใจจะเอาให้ได้ทั้งคันนะ
ครับ
เออแต่ในรถเนี่ยมีหลวงพ่อทวดใช่ไหมเนี่ยหลวงพ่อช่วยไว้นะเนี่ย
อืม
พี่แจ๊คเขารู้ได้ไงว่ารถผมมีหลวงพ่อทวด
อืมอืม
แล้วมีหลวงพ่อทวดจริงๆครับเป็นองค์ทองเหลืองตั้งอยู่หน้ารถ
ครับ ครับ
อ่าผมบอกผมก็เลยบอกแฟนว่าเออมันคงไม่มีอะไรหรอกมันมันคงจะ เป็นเรื่องแบบอุบัติเหตุแล้วนะเดี๋ยวก็ไปทำบุญแล้วกัน
อืม
นะครับซึ่งอ่าวันนั้นเนี่ยเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับมันจะเป็นรู้สึกจะเป็นวัน ออกพรรษาหรือไงนะพี่
ครับ
เราก็ไปทำบุญทำสังฆทานพาลูกๆกันทุกคนเลยนะฮะไปไหว้พระรับพรอ่ากรวดน้ำอะไรเรียบร้อย เรื่องมันไม่จบแค่นั้นพี่แจ็ค
อืมอืม
ผมไม่มีความรู้สึกว่าเอ่อผมไม่สบายใจเลยพี่ในช่วงระยะเวลาที่มันชนชนชนมาเนี่ยฮะ
ครับ
เอ่อแล้ว เหมือนเรื่องร้ายเนี่ยมันก็เกิดขึ้น
อืม
เอ่อลูกชายคนเล็กผม เขา ตกรถพี่
ตกรถ
ตกรถครับ
อ่า
ซึ่งซึ่งพี่คเนศเนี่ยที่ที่เขาเป็นเจ้าของปั๊มเนี่ยเขาบอกว่า
อ่า
เดี๋ยวเนี่ยยังไม่จบนะมันจะมีเคราะห์ในบ้านอีกนะคนในบ้านให้ระวัง
อืม
อืมพอที่ชนเนี่ยมันไม่ใช่หมาเขาพูดอย่างนี้
อ่าอ่า
มันเป็นอย่างอื่น
ครับ
ที่มาในรูปแบบของหมานะพี่แจ๊ค
อืม
ตัวผมเองเนี่ยก็คอยระวังตลอดพี่สุดท้ายลูกผมตกรถลูกคนเล็ก หัวฟาดพื้นพี่
ไว้
ครับ จังหวะที่เขานอนนะผมแบบโอ้โห คือเราเราเราช็อก
อีท่าไหนอ่ะ
ก็เหมือนซนนะฮะเด็กเหมือนเด็กซนปกติแต่ต้องบอกก่อนลูกชายผมปกติแล้วนะครับถ้าเป็นที่สูงเนี่ยเขาจะเป็นคนระวังตัวเขามากเพราะว่าเราสอนอยู่ตลอดเวลา
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
นะครับซึ่งเขาเล่นแบบนี้มาตั้งนานเนี่ยมันไม่เคยเกิดเหตุแต่อาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้พี่แต่ว่ามันบวกกับมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่
ครับ อืม
ผมก็เลยไม่รู้ทำไงพี่ พาลูกไปโรงพยาบาล
ครับ
ก็เคลียร์ปลอดภัยเสร็จแล้วเนี่ยเรากลับมาผมเนี่ยมาฝันพี่แจ็ค
อืม
ผมฝันว่ามีคนคนหนึ่ง นะครับเดินเข้ามาในความฝันเนี่ยบอกว่า
อืม
ประมาณว่า กูเนี่ยรอจังหวะเนี้ยมานานละ
ครับ
หลายรอบแล้วมึงพ้นไปได้
อืม
อืมแต่วันเนี้ย เขาบอกว่าให้ผมระวังนะกูจะเอามึงอีก
อืมอืม
อันนี้คือในฝันพี่แต่ผมอะต้องบอกตัวว่าผมไม่ได้เล่าให้แฟนฟัง
ครับ อืม
นะครับหลังจากที่ผมฝันวันรุ่งขึ้นก็ขายของตามปกติแต่ว่าวันนั้นเนี่ยผมกลับบ้านนะรุ่งขึ้นอีกวันนะพี่แจ๊คผมกลับบ้าน
อืม
ระหว่างทางเข้าบ้านเนี่ยบ้านผมไปอยู่ในซอยลึกหน่อย
ครับ
นะครับก็ขับเข้าไป เลี้ยวขวาตีเข้าซอยบ้านผมเห็นเลยพี่แจ๊คว่า ด้านหน้าบ้านผมเนี่ยมองไกลๆเนี่ยนะพี่
ครับ
มีคนยืนอยู่คนหนึ่ง แล้วบ้านผมเนี่ยจะมีหมา เป็นหมาหมาหมาประจำซอยอ่ะ
ครับ
อ่าตัวหนึ่งนะชื่อโบนะครับเป็นหมาบางแก้วเลย
อืม
นะครับ ก็ยืนเห่า หอนอยู่ประมาณเนี้ย นะครับแล้วไอ้ไอ้ไอ้เจ้าโบ้เนี่ยจะช่วงเนี้ยช่วงระยะเวลาสองสามสี่วันประมาณเนี้ยมันจะมาเห่ากับโชคไอ้รถคันขาวที่ชนเนี่ย
ครับ
ผิดปกติมากๆเลยพี่แจ๊ค
อืมอืม
อืมอ่ะเราก็เห็นละเห็นแล้วแล้วเราก็รู้แล้วแหละว่ามันจะมันมันมันเป็นมันเป็นอะไรนะครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก่อนเข้านอนเนี่ยผมก็เลย ทำการ เหมือน เหมือนแบบพูดคุยกับเขา
อืม
อ่าก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่าถ้ามีอะไรเนี่ยให้มาบอกกันดีๆในฝันแล้วเดี๋ยวจะ จัดการให้นะครับ
ครับ
ผมก็เลยอาสวดคาถาบอกให้เจ้าที่เจ้าทางนะเปิดทางให้เข้ามาหาผมเลย
อืม
ประมาณนี้แล้วคืนนั้นก็ฝันจริงๆพี่แจ๊ค
ครับ
ผมฝันว่าเขาบอกว่า ผมเนี่ย นะครับไปทำร้ายเขาไว้นานแล้ว
อืม
ในฝันก็เถียงกันนะพี่ว่าเฮ้ยผมก็ไม่เคยไปทำอะไรใคร
อืม
อืมเขาบอกว่าไม่ว่ามึงจะเกิดอีกกี่ชาติจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกูก็จำมึงได้เขาว่าอย่างนี้
อืมอืม
อ่าผมก็เลยถามเขาในฝันนะครับว่า แล้วจะเอาอะไรมันจะได้จบ เออเพราะว่าตอนนี้คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมเคยทำอะไรเอาไว้อะ
อืมอืม
เออสุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เสียงมันสั่นแป๊บนึง
อ่า
อ่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เลยพูดเชื่อขึ้นมาพี่แจ็ค
อืม
อ่าให้ไปทำ เหมือนกับทำบุญทำสังฆทานอะไรเนี่ยให้เขา
ครับครับอืม
แล้วก็หรือให้จุดธูปกลางแจ้งนะครับให้ไหว้กลางแจ้ง
อืม อืม
นะครับแล้วก็เอ่ยชื่อเขา นะครับแล้วทุกอย่างจะจบ
อืม
ครับพี่
ครับ
ผมผมก็เลยอ่ะรอจังหวะที่จะทำอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะพี่แจ็คยังไม่ได้ทำแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะแล้วหลังที่จากเราได้คุยกันแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะก็ว่าจะทำไอ้สิ่งที่เขาต้องการให้ทำให้
อืม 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 อืม
นะครับเรื่องราวก็จะประมาณนี้พี่แจ็คเป็นเรื่องสั้นๆครับ
ทำไมถึงรออ่ะ
ครับ ก็ เอาตรงนะพี่มันมันขายของกว่าจะกลับบ้านเนี่ยตีสองตีสามตื่นสายแล้วบางทีเราลืมแต่ว่าเนี่ยฮะตั้งใจจะทำในวันพรุ่งนี้นะพี่ครับเช้าวันพรุ่งนี้ก็จะทำให้เขาละ
อืม อืมอืม อืม โอเคอย่างน้อยมันก็ได้ความสบายใจ
ครับ
ว่าอ๋อถ้าเขาพูดมาขนาดนี้นี่เรากำลังพูดถึงอะไรฮะกำลังพูดถึงเจ้ากรรมนายเวร
ครับพี่แจ็ค น่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร
อืมอืมอืมซึ่งณตอนนั้นไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรเขาไว้
ใช่ อืมโหไม่ไม่รู้พี่แจ็คครับ
เออแต่เขาเหมือนจะ จอง ล้างอาฆาตเราพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็เหมือนจะจบกันได้ด้วยดีว่าอ่าถ้าจะทำ ทำให้เขาแบบเนี้ยแล้วถือว่าจบกัน
อ่าอ่าเขาขอมาแบบนั้น
เอออ่าถ้าถ้าเขาขอมาแบบนั้นเขาพูดมาแบบนั้นก็ก็ก็ทำ
ครับ
คุณคุณต้องเพราะอย่างน้อยจะได้สบายใจคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจไอ้ตัวเราไม่เท่าไหร่หรอกเราต้องนึกถึงลูกนึกถึงครอบครัว
ครับ
ถึงภรรยาอะไรอย่างนี้นะ
ครับพี่ ครับครับ
เออมันอาจจะดีขึ้นก็ได้
ครับพี่แจ็คครับ
นะโอเคเท่ากับว่าอ่ะตอนนั้นมันมีเหมือนกับสัญญาณเตือนมานะครับแต่ก็ตัวเราก็ดื้อแหละ
อืม ใช่พี่ใช่ด้วยความด้วยความที่เราเราไม่อยากปิดร้านหลายวัน
อืมอืม อืมนะฮะอ่าโอเคก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลอะไรเขาอย่างน้อยได้ได้ความสบายใจไว้ก่อนคุณต้องอย่ารอนะ
ครับ ครับ อ่าไม่รอพี่แจ็คเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะทำเลยครับพี่
อ่า โอเค ได้ครับคุณต้อง
ครับพี่แจ็ค
อ่ะยังไง
ครับพี่ครับ
ขอบคุณมากๆที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ได้ครับยินดีครับพี่แจ็คครับผม
โอเคแล้วช่วงนี้เปิดร้านปกติ
เปิดร้านปกติครับนี่ก็กำลังจะเก็บร้านเข้าบ้านครับพี่ครับ
อ่า แหมเมื่อไหร่จะได้กินก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> ใกล้ละพี่ใกล้ละพี่ใกล้ละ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 
หยอกหยอก
ใกล้
โอเคได้คุณต้องยังไงขอบคุณมากนะ
ครับครับ ครับพี่แจ็คครับผมครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส